สวัสดีครับผม ครรคิต คนภูเวียงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ดาง ดางสระพ่อบ่ำครับพี่น้อง มื้อนี้มาเอาปลานิลไปเฮ็ดกินเที่ยงพี่น้อง แต่ว่าลงไว้แล้วล่ะครับ ดาง มื้อนี้สิเก็บแล้วครับ สิกู้เก็บไปเฮ็ดกินเที่ยง ตอนนี้ 11 โมงหรือ 5 โมงแล้วครับเนี่ย ครับพี่น้อง ตั้งกล้องเลย นี่สระอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> สระพี่สระน้อง นี่ครับ ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง นี่ครับพี่น้อง ปลาได้พอต้มอยู่ครับ ได้ต้มอยู่พี่น้อง เวลามันหน่อยครับ เอาไว้ใส่กินเที่ยง ใส่ชั่วโมงหนึ่ง น้ำเลิกแห้งครับเนี่ย ครับพี่น้อง ตอนแรกว่าต้มปิ้งนะครับ ปิ้งหอมๆ ปิ้งกับตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งเที่ยงครับเนี่ย อันนั้นยังกินยังส้มเด้อ เด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อครับ กินข้าวเที่ยง ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งกับปิ้งปลา
กูเห็นผิดทางหรอ
แล้วก็คั่วลาบพี่น้อง
ปังเบิดเลยสองคนนี่
ครับ ตำบักหุ่งปิ้งปลาคั่วลาบ
เลย
ก็หันคนละฝั่ง
ต้นบักใหญ่ ต้นบักใหญ่
ได้ ได้รสดีแล้วต้องหารเลย
แกงหน่อไม้อะป้า
ไปเลย เราจัดให้แล้ว เจ้บ่เห็นดอกเด้อเจ้ บ่เห็น กินเลยบ่เห็นบ่เห็น เห็นได้ไงห้องเนี่ย
ไม่เห็น โดนหลอก
น้ำเข้าไหนนี่
นั่งได้ก็ได้น้ำไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นแต่อยู่ในตาแล้ว
เห็นได้ไงห้อง เต็มเลยเหรอไอ้ห้อง
อยู่ในตาเห็นแต่หัวนี่
มาก่อน
เต็มเลย
คือบ่อยากปลาเนี่ยเนาะ
ว่าอยู่ว่าโทรศัพท์ผู้ใดไงขึ้นมาบ่ถามหรอกว่าเจ้าของเฉลยเลย
มีลูกเจ้าของ
มีลูกอยู่นะ เออ
ตามเสียไหม
เสียมากมีหัดที่อยู่เบอร์โทรนี่นะ
ใส่โทรศัพท์มีหอนเงิน
แม่ใส่แก้วไว้น่ะตั้งตรงกระติกเขียวของเราอ่ะ
นี่มันเจนอ่ะ อันเก่งนึกไว้ใส่สั่น
เด้อ
กินบะม่วงเลย
แกงเนาะ
ใส่
ความถึงเขาว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำใหญ่ท้องเด้อพี่ใหญ่ท้อง
มาเด้อ หลายอย่าง
พี่ใหญ่ท้องมักกินเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ขี้คนที่ได้ว่าดีน้องเสีย
กินบ้านมือ
เบิร์ดเบิร์ดเวน
น่ากินกับหลายอย่าง
กระท่อมนี่คือกระท่อม ข้างอาหาร
ศูนย์อาหารนะ
แม่กลัวก็เฮ็ดเบิดมืออ่ะ แม่เนยเอาอยู่บ่เนี่ย
เอา
สตอ
ตัวคือดับ
เออ
พอที่แต่ว่า
สตอกับตำหุ่ง
มันดิบ กินดิบยาก
ต้องได้ตก
จากแดดแล้วสุก
สตออย่างที่ดัง โอ้แกะไว้หลายวัน
เดี๋ยวเราอยากมายุดมือเดียว
มีเวลาเบิ่ง รู้อะไรรู้ช้ากว่าเพื่อน
ต้องกลับหอดบ้านแล้วคือบอกในดิ
พอก็ตื่น
บอกว่ายุดมือเดียวก็ยังอยากกลับอยู่
ชุดมือเดียวแถมเขาการดึงอีกต่างหากออกไปพวก
เลยอีกจะปั้นน้อยๆนะ
ยกกล้องไปเลย
ปั้นน้อยๆกองมันกินหลาย
ลูกมันเป็นโรคนั่นกันเด้
มันยาก
บ่ได้รังเกียจ
ถ้าด้วยลงก่อนไม่ได้
รังเกียจบ่ได้ บ่ได้รังเกียจ แต่ว่ามันยาก
ให้เมือบ้านเลย
เป็นโควิดเลย
ต่อ
มัน
เป็นซึ่งมันที่ห่อนเลย ให้มันเข้าไปกินยา มันแยกกัน มันแยกกัน
มันบ่อยากเข้าไป
มันว่าเอา
ก็จับได้จักรยานนั่นน่ะเนาะ
เอาหลังโควิด
แล้วก็หันหน้ามาฟ้อนหน่อย มองฟ้อน
มาสิเอิ้นบ่ ถ้าเอิ้นก็กลับแม่นบ่ล่ะ
เออ อันยิ่งบ่มี เขาบ่เอิ้นนี่มีแต่ว่าไป กินยาเด้อ เฮ้ย เขาอีก บ่ได้เอิ้นเลย
เอาบอกว่ากลับมานี่ยิ้มเลย
เอาว่าไปกินยาเด้อ ไห้เลย กากเลย
ดีนะมันใส่แมสอยู่ มันก็เลยเห็น
ใส่
มันใส่
แมสเหรอ เอาอ่อนเนาะ
มาทางไอ้เขียวทำ แล้วบ่ได้กินไอ้เขียวแล้วโควิดอะ
ซุ่นมาได้กับฮ้อนมาได้แม่ แอร์ก็เย็นเย็น บอกให้เขาไปกินยา โควิดกิน บอกมึงกินยา
ตอนเนี้ย
ไปก็ได้อันนี้
เอาห่อปลาหน่อย
เดี๋ยวปรับเดี๋ยวให้เขาก็
นี่
ทั้งวันนี่เหรอ
กินลาบผู้เจ้าใช่ไหมเบิด
สุดท้ายนี่ได้จำได้ละ
อันนี้ไม่ได้เป็ดกล่อมแก้วโต๊ะนี่
ของมึงอ่ะเนี่ย
มันก็ดำกว่าเก่า
ตอนแรกมันบ่ได้สุกเป็นบ่ หรือสุก
ตอนนี้
มันอันนี้ดิ
ตอนนี้ยังไม่ได้สุกเลยกิน บ่แม่นตอนแรก ตอนนี้ยังไม่ได้สุก
ต้องว่าแต่ว่ามันขั่ว ว่ามันขั่วมาก
ก็เลยถามว่าอันใดมันขั่วบ่ เอาไปขั่ว
ดีกว่า
ว่ามันขั่ว ก็เลยว่าอันไหน
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ตุ้มโฮมกินข้าวครับ กับพี่กับน้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม